สวัสดีครับพบกับเล่าไปบ่นไปกับจารย์จ่อยนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 5 นะครับ วันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องดีๆนะครับสำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐนะครับตามที่คณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบให้มีการปรับอัตราเงินเดือนนะครับแรกบรรจุนะครับของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็มี การชดเชยนะครับ ผู้รับผลกระทบนะครับจากการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุนะครับ ซึ่ง ปรับครั้งแรกไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นะครับและก็จะดำเนินการปรับ ครั้งที่2นะครับในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นะครับ อธิบายง่ายๆนะครับก็คือจะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นส่วนของผู้ที่บรรจุใหม่นะครับ ในระดับปริญญาตรีเนี่ยก็จะมีการปรับในปี 67 เนี่ยให้ได้รับสูงขึ้นถึง 18,150 บาทนะครับแล้วก็ในปี 68 เนี่ยก็จะปรับให้ได้รับถึง 19,970 บาทนะครับส่วนปริญญาโทนะครับในปี 67 เนี่ยก็จะปรับให้ได้รับสูงถึง 21,180 บาทและก็ปี 68 เนี่ยก็จะไปถึง 23,300 บาทนะครับส่วนปริญญาเอกนะครับ ถ้าบรรจุในปี 67 เนี่ยก็จะได้สูงสุดถึง 25,410 บาทและก็ปรับครั้งที่ 2 ในปี 68 เนี่ยก็จะได้ถึง 27,960 บาทนะครับ ส่วน จะเห็นว่าถ้าทุกท่านดูตารางก็จะเห็นว่าการปรับเงินเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงนะครับอย่างเช่นปริญญาตรีบรรจุใหม่เนี่ย 16,500 บาทถึง 18,110 บาทเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นช่วงนะครับเขาให้ ประโยชน์กับข้าราชการที่สอบบรรจุได้ลำดับที่ต้นๆนะครับแล้วก็มีความสามารถพิเศษทางด้านภาษาอังกฤษนะครับรวมถึงรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ได้กำหนดไว้ว่าสามารถขอปรับเพิ่มเงินเดือนได้นะครับ ส่วนที่2นะครับเป็นการ ให้ กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเลื่อนเงินเดือนของผู้รับการบรรจุใหม่นะครับ ก็จะได้รับการปรับ ชดเชยตามคุณวุฒิที่ได้รับเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เงื่อนไขคือต้องสำเร็จการศึกษาก่อนวันที่1พฤษภาคม68นะครับ หรือ1พฤษภาคม67นะครับ และก็ต้องเป็นคุณวุฒิที่ สำนักงานข้าราชการพลเรือนนะครับรับรองสำหรับข้าราชการพลเรือนและก็สำนักงานกกสรับรองนะครับสำหรับข้าราชการครูและ บุคลากรทางการศึกษานะครับ อย่างจารย์จอยเนี่ยจบป.โทปี58นะครับก็ได้รับปรับไปแล้วนะครับใน1พฤษภาคม67นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกนะครับก็จะได้ปรับ ในวันที่1พฤษภาคม68นี้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าการศึกษานี้ก็คือการลงทุนแต่ว่าลงทุนแล้วคุ้มค่านะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรฮะก็คือ ต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานนะครับที่จะช่วยในการ ติดตามนะครับช่วยเหลือนะครับให้บุคลากรเนี่ยที่มีวุฒิการศึกษาสูงขึ้นได้ปรับเพิ่มเงินเดือนตามคุณวุฒินะครับแล้วก็อย่าไปสร้างหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรที่มันเป็นการ กระทบสิทธิ์นะครับของผู้ที่ควรได้รับการอัตราเพิ่มเงินเดือนเพราะว่าอย่างที่รู้ว่ามีแค่เงินเดือนนะครับขอบคุณครับ